สวัสดีครับ ผมโจ้จักรกริช พาละพลครับผม
พูดถึงฟอร์มการเล่นของตัวเองในเมื่อวานนี้นะครับว่า ยิงไปแล้ว1ประตูสร้างความมั่นใจให้ตัวเรายังไงครับ
ก็ผมก็รู้สึกปลดล็อกครับ เป็นประตูแรกในนามทีมชาติไทยครั้งแรกของผมครับผม แล้วก็ ผมรู้สึกดีใจนะที่ทำประตูได้ แต่ผมก็ต้องมีอะไรที่ต้องปรับปรุงอีกเยอะครับผม
ครับหลังจากที่ได้เล่นไปเมื่อวานนี้เราได้เห็นจุดบกพร่องหรือว่าจุดไหนที่เราต้องการแก้ไขทั้งส่วนตัวและของทีมครับ
ส่วนตัวผมนะครับ ตัวผมก็เมื่อวานก็ยังเล่นขาดๆเกินๆครับ แบบ ยังปรับจังหวะไม่ได้ครับ ก็ต้อง มาแก้ไขข้อผิดพลาดของตัวเองก็ค่อนข้างเยอะครับ เมื่อวานก็ยังแบบไม่ลงตัวครับ แต่ส่วนมุมมองของผม ในทีมครับ เราก็ต้องแก้ไขเรื่องแบบ ความเข้าใจเกม แล้วก็ เน้นการต่อบอลอะไรเงี้ยครับ เหมือนเรามาเจอบอล pressing อย่างเงี้ย เราจะแกะบอลไม่ค่อยได้ครับ เมื่อวานแล้วก็ เรื่องพื้นสนามคือแบบ ผมว่ามันก็มีส่วนนิดนึงครับ แต่ มันก็เล่นในสนามเดียวกันทั้งคู่แข่งแล้วก็เราครับ แต่เราจะพยายามแก้ไขตัวเองครับ โอเคครับผม
ครับผมพูดถึงท่าดีใจครับ
การท่าดีใจ <laughs> อ๋อ เป็นท่าดีใจของ <coughs> ท่าสโมสรขอนแก่นยูไนเต็ดที่ผมอยู่ครับ เป็นท่าจงอางครับผม
เป็นยังไงครับท่า
ท่าอย่างนี้ครับ
เป็นการสื่อถึงสโมสร
ครับ ถึง ใช่ครับ
ขอนแก่นยูไนเต็ด
ตาสโมสรของสโมสรขอนแก่นยูไนเต็ดครับผม
ครับถ้ามีโอกาสทำประตูอีกก็ยังจะใช้ท่านี้อยู่ไหมครับ
ยังจะใช้ครับ เพราะว่าเป็นสโมสรที่ให้โอกาสผมมาเล่นทีมชาติไทยครับ
ครับฝากถึงแฟนบอลชาวไทยนิดนึงครับ
ฝากถึงแฟนบอลชาวไทยด้วยนะครับ ช่วยเชียร์ให้กำลังใจพวกเราด้วยครับ อีก2เกมที่เหลือ พวกเราจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดครับ แล้วก็จะพยายามเก็บ6แต้มให้ได้ แต่ อยากให้โฟกัส นัดต่อนัดครับผม อยากให้โฟกัสนัดต่อนัด เกมหน้า ทั้ง2เกมไม่ง่ายครับ แต่เราจะไม่ประมาทคู่ต่อสู้ครับ จะทำให้ดีที่สุดครับผม สวัสดีครับ